เนี่ย แทนที่ฉันจะเมาคืนกลับมาเอาเมาเอวแกนะฮะ เอ้ยอะไรอ่ะ
อะไรเพื่อน
เฮ้ยไม่เอาของมึนเมาฉันไม่กินหรอก
เฮ้ย เพื่อนกันเลย
เพื่อนกันเลย
เอ้า พวกเกียงไง เพื่อนเลย
เอา คนตายเหรอ
นี่คนตายนี่คนตาด้านนี่
คนที่ไหนอะ
คนตาด้าน
ตาด้านนครนายก
เออ
นครนายกไม่ใช่ตาย
พอคนตาย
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 คนที่ไหนพอ
พอคนนคร
นครศรีธรรมราช
นครศรีอาจารย์โอ้ตายแล้วนี่รู้จักนี่ ก่อนสิคุณแม่ก็คนนคร
คุณแม่คนนครสิ
นครราชสีมา
ถ้าว่าพอคนตาย
บอกคนตายเฮ้ยมีอะไรคุยกันนะเราพี่น้องกันนะ
เออ
คนตายตัวดำแต่ใจไม่ดำนี่
ตายแต่ว่า แล้วถุยลงไปแล้ว
เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันใส่ไข่นี่
ไม่ใช่เขาเรียกว่า ตีไม่แตก
เฮ้ยเต็มที่เต็มที่เลยเพื่อน
วาดรูปส่งอาจารย์นะว่าวาดแล้วมันไม่สวยนะวาดแล้วมันไม่มีจินตนาการนะ
เฮ้ยมันต้องวาดได้นะมนุษย์เหมือนกันนะมือสองข้างนี่มันต้องวาดได้นี่อย่าคิดมากเออ
ผมว่าไอ้พันผู้แตกมันเป็นขู่แข้ง
พวกเนี้ยไอ้ปั้นผู้แตกนี่
พันผู้แตกมันเป็นขู่แข้งที่จะวาดรูปแล้วเป็นขู่แข้งทางหัวใจอะโลกรักผู้ยิ่งคนเดียวกันนะ โรงเรียนเดียวกันนะ
โอ้ตายแล้วเงี้ยลำบากใจนี่ เฮ้ยยังไงก็ต้องสู้
เล่นกีตาร์เป็นไหมอ่ะ
ไม่คิดว่า ก็เห็นมันตื้อเตเตก็เลยตื้อเตเตมา
วาดรูปเป็นท้องทะเลร้องเพลงเกี่ยวกับท้องทะเล
ชอบมากเลยพงษ์สิทธิ์คัมภีร์นี่
เอาเพลงของพงษ์สิทธิ์เพลง
โรงเรียนของนู วาดไปด้วยนะเพื่อนเล่นกีตาร์ไปด้วยนี่ โรงเรียนของ
อัคระรอเรือไม่ต้องเยอะเอาแค่โรงมึงเหมือนโรงเรียน มึงรอเรือมาไปรำเลย โรงเรียนของหนู
โรงเรียนของหนู อยู่ไกลเดี๋ยว ฮะเหมือนยังพงษ์สิทธิ์
ไม่เหมือนพงษ์สิทธิ์อะ
เหมือนไหน
เหมือนคนบ้าเนี่ย
โรงเรียนของหนูอยู่ไกลแสนไกล อยากไป คุณหันมอง โรงเรียนของหนู
เดี๋ยวว่าถ้าว่า เนื้อเพลงอ่ะมันก็ซึ้งแต่ว่า กูซึ้งกับหน้ามึงเนี่ย
มึงจะเอาเพลงไหนนี้อัตเลใจไหมนี่
ทะเลใจ
ต้องมีแอดคาราบาวนี่
อยู่ใกล้ทะเลอยู่ติดเลแล้วมันร้องเพลงเลนะ
ต้องร้องเพลงเลนี่ แม่ร้องแบบพงษ์สิทธิ์ เพลงพี่แอดแต่ร้องแนวพงษ์สิทธิ์
ได้
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาในจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ
เฮ้ยเปื่อน
ไหว
ช่วยอะไรได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเต็มที่เลยเราเปื่อนกันนี้
มึงช่วยไปไกลๆได้ไหม ไม่มีสติไม่มีสมาธิแล้ว